นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งครับผม
สวัสดีครับทุกท่านนะฮะ
สบายดีไหมเออเด็กๆสบายดีค่ะ
วันนี้เราก็อยู่กันที่บ้านของสามพี่น้องเนาะ
ก็มาถึงเวลาอันสำคัญแล้วนะท่านผู้ชม พอดีว่าเราก็เมื่อกี้ได้ถ่ายไปหนึ่งคลิปแล้วเนาะมาเยี่ยมมายามถามไถ่กันเนาะ
อืมครับ
อือฮึ
นะรอบนี้เราก็ เดี๋ยวเชิญน้องๆมา
นั่งเรียงกัน รวมตัวกัน
จะเชิญน้องๆมา
นะครับผม
เดี๋ยวคุณยายอ่ะคุณยายมาไหมคุณยายมา
คุณยายก็มาคุณยายมา
คุณยายก็มา คุณตามาไม่ได้เนาะคุณตาเพราะคุณตานั่งรถเข็นอยู่
ตาก็ไปแล้วไปแล้วเอาแกลำบาก
แต่คุณยายเนาะ
ก็อยู่ข้างนอกได้
ทีมงานเนาะ
ครับ
โจจุดเลย
ไปเลย เดี๋ยวจะมาเก็บไว้ใส่ตะกร้อนี่เลยจอน
อืม
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวมาใส่ตะกร้อนี่จอน
เอามุมนี้แหละ
ข้างหลังเลยผม
ทีมงานเราไม่มานั่งบ่
เอาเลยมันเต็มแล้ว
นครไปตีมเลยพอแล้ว
ไปแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
อ่ะก็
นครไป
นั่งลง
อย่าดื้อเด้อ
อย่าดื้อ
แล้วก็อย่าปากเด้อ
ตบเลยตบเลย
เงียบๆอึ๊บห้ามพูด โอเคดีแล้ว
นี่เวลากี่โมงเราเวลาดูเวลา
อ่ะกราบสวัสดี
โอ้เที่ยงกว่าเหรอ
นะครับสวัสดีทุกท่านเนาะ
นี่ครับ ครับ
นะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้
ครับผม
เราก็มาสำรวจ
ถ่ายเองเลย
นะครับบ้านหลังต่อไปที่เราจะไปทำเนาะ ก็เลยผ่านมาใกล้ๆกับแถวๆนี้ ทางผู้ใหญ่ใจดีก็เลย นะครับมอบเงินให้500 บาทเพื่อ ซื้อของมาฝาก
โอ้
นะครับ
น้องตามพอ
สามพี่น้องนะครับ
น้องแล้ว
ก็จะมีของใช้ที่จำเป็นนี่500 บาท
ครับผม
นะครับทั้งหมดก็หลายอย่างเนาะ
อะไร
ผงชูรสน้ำปรุงน้ำปลา
ในมือนะอะไรในมือนะ
ฮะ
มาทำไม
ขนมปังเหรอ
แล้วก็มีคุณเชียงด้วย
คุณเชียงด้วย
คุณเชียงท่านก็มอบให้
โอ้ โหนะครับผม
ครับผม
นะครับ
นะครับมีหลายอย่างอยู่ในนี้นะของที่จำเป็นต้องใช้ น้ำปรุงน้ำปลาผงชูรสน้ำตาลผงซักฟอกสบู่
ปลากระป๋อง
ครบ นะในครัวเรือนใช่500 บาท
500 บาทเหรอ 500 บาทนะครับผม
นะ วันนี้ก็น้องๆสบายดีเนาะ
สบายดี
อ๋อแล้วผมว่าจะถามอีก อันเครื่องครัวนี้ครบแล้วข้าวสารมีกินมีอย่างอยู่บอก
มีอยู่ค่ะแต่แบบแต่มีข้าวเจ้าหนูกินแต่ข้าวเจ้า
อ๋อ
ข้าวเหนียวหนูไม่กิน
อ๋อ
คือที่บ้านอ่ะทำข้าวเหนียวแต่กิน
โอเค
ค่ะ
ข้าวสวยแบบนี้เหรอใช่ปะ
ข้าวเจ้ากินข้าวเจ้า
หนูกินข้าวเหนียวหนูไม่ค่อยกินค่ะ
แต่ก็ไม่ลำมันไม่ลำบากมากเรื่องข้าวเนาะน่าจะโอเค
เรื่องข้าวพอมีอยู่ไหม
พอมีอยู่
มีอยู่ค่ะบางครั้งก็เอาแบบ
เออ
อ๋อมีอยู่เนาะ
โอเค
พอยานเขาแบบซื้อแบบยานบ่ถืออันนี้นะ กลัวไม่ถูกอันที่น้องจำเป็นต้องใช้อ่ะนะ
ตอนนี้คือครัวปีแล้วครัวแล้วครัวเลย
สรุปก็คือพอมีอยู่เนาะข้าวนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ทางผู้ใหญ่ใจดีท่านก็ฝากมาอีก
ครับ มีเหรอ
นะมี
อะไรนอกอะไรเนาะ
อ่ะ ท่านฝากเงินมา 1,000บาท
ให้เพชรเลยเพชรรับเพชร
นะ
รับเพชรรับ
เอาให้น้องๆให้พี่โต
อ่ะ เอาไว้ให้พี่คนโต
นะ
นะ1,000 บาทนะครับ
ไปโรงเรียนนะไปได้ใช้จ่ายนะในครอบครัว
เอาไว้ให้น้องๆไปโรงเรียนเด้อ
ค่ะ
ครับ
ไม่กี่วันก็เปิดเทอมแล้ว
แล้วปกติน้องๆไปโรงเรียนได้กันคนละกี่บาทนี่
วัน 20 บาท วัน20ค่ะ
วันละ20
ขอพี่ยากไหม
ไม่ยาก
มันให้นาน
มันทำให้นานๆพี่สาวดูดินะน้องน้อยไงนี่
โอ้ นานๆไม่ค่ะไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วมันไม่พูดความจริงเลยไม่พูดความจริงเลยค่ะไม่ใช่แล้ว
เนี่ยมาพูดตรงเลยนะโอ้นาน ต้องแยกเงินแยกเงินแยกเงินจะใช้เลยเนี่ย
ที่หนู
เอา
ไม่ได้เลยเนี่ย
จะให้คือตอนมันจะให้วันก็วันตอนเสาร์ที่ก็จะวันให้วันละ10
เหรอ อ๋อเหรอ
บาทให้แบบทุกวันมันก็ไม่ใช่
เทอมเนาะ
ก็ไม่เทอมกินอยู่ขนมเขาฝากมาก็มี
อ๋อ โอ้ รอฟังให้ดีเฮ้ย
ก็ให้พ่คนโตเป็นคนดูแล
โอเคี ครับ
อืม
เงินเวลาไปโรงเรียนเนาะ
ครับ
ให้น้องไปโรงเรียน20 30ก็ว่ากันไป
ก็เลยนะผม
เพราะว่าให้อันนี้ผมว่าน่าจะหมด
หมดแล้ว
อันนี้สองคนนี้ถ้าให้1,000น่าจะไม่เกิน2 วัน
เหลือไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลือ
ผมดูแล้ว
ดูแล้ว
เพราะว่ายังเด็กอยู่
เดี๋ยวดู
อันนี้น่าจะโตพอดูแลได้อยู่
ใช่
นะ ดีใจบ่มื้อนี้
ดีใจไหมครับ
ที่ได้มาโอ้เอาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหน่อยเร็วที่
ดีใจครับ
เอาคุณเอาไว้
ครับ
อวยพรหน่อยเร็ว
ดีเลย
ครับผม
เอา
ครับ
ก็เจริญเจริญนี่นะคะ
เจ้า
ไม่มีอะไรดู
จ้า
โอเคนะครับ
ได้เลย
ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ
ครับผม
นะครับคิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนาเนาะ
ครับ
นะครับแล้วก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะทั้งหลายทั้งปวงนะ ปกปักรักษาครอบครัวของท่านและก็ตัวท่านเองนะขอให้ถูกหวยรางวัลที่1เนาะ
ครับผม ครับ
สาธุครับผม
เอาโอเคเนาะ
พวกเราก็
กี่หอดสมุนไพรวะส่วนอยู่วะ
หัว หัวขนาด
ฮะ อะไรอะไรโอ้เธอ
ยายยาย ไก่มีอยู่บ่
โอ้ตายแล้ว
ได้หมดแล้ว
มึงหับไก่ไก่กูมัดจะคอกแล้วมึง
ยายบอกว่าไก่หมดแล้ว
นะ มันก็ลองคิดถึงเนาะเราคิดถึงนะถึงไหนก็คิดถึงนะเราก็อยู่
สงสัยยายกำลังจะดีใจไก่กำลังโตมาอีกแล้ว
ไก่มันยังไข่อยู่บ่ไก่อันนี้
ค่ะใครอยู่ค่ะ
อ๋อไข่
ยายบอ
ไก่กำลังไข่
อยู่เนาะ
กว่า
แกมันมีออกลูกมาเรื่อยๆเนาะ
ยายบอกว่าจะทำอะไรเติมแล้วรู้พอทีนี้
ออกลวก
ไก่ยายกำลังโตมาอีกแล้ว
ไก่ก็ไม่พอแล้ว เราเล่นนะสนุกสนานเนาะ
ตอนที่เรามาทำบ้านคุณยายก็ทำ
กับข้าวให้กินทุก
ใช่
อัน
วัน
สละไก่ให้ทุกวันเลยเนาะ
ครับผม
แต่ว่าไก่ไข่ก็ยังได้อยู่เนาะตอนแรกว่าจะเอาไข่ไก่ไก่ไข่นะเอาไข่ไก่ มาให้อยู่แต่ว่าคิดว่า น่าจะมีอยู่เนาะ ก็เลยเอาเป็นพวกเครื่องปรุงมาดีกว่า น่าจะตอบโจทย์มากกว่าเนาะ
แต่ว่ารักษาความสะอาดดีเนาะดูแลดีมากเลย
ชื่นชมชื่นชม
โอ้ชื่นชมชื่นชม
ก็ ที่ชมนะก็รักษาแบบนี้ต่อไปเนาะ
อืม
จะได้อยู่นานๆ
ใช่ ทำความสะอาด วันเว้นวันก็ได้ถูอะไรเนี่ย
ผมกะตอนแรกกะมาต้องเจอภาพแบบโอ้โห
อะไรนั่งลง
ทำใจในรถทำใจไปแล้ว
หยุด
แต่พอมาเห็นโอ้โหก็ถือว่าโอเคเนาะ
อย่าดื้อ
ห้ามดื้อเด้อ
อย่าดื้อแล้วพี่ให้กลับบ้านนะถ้าดื้อนะ
เรียบร้อยมากเลย
ไปส่งเดี๋ยวจะไปส่งถึงบ้านแล้วนะให้ดื้อ
หน้าหนาวอะไรมาก็คงจะไม่หนาวเนาะเพราะมันอุ่นเนาะมันเป็นห้องเป็นอะไร ลมมันไม่อันนี้นะไม่พัดนะ
ลีนนั่งลง
น่าจะ อันนี้เนาะ ภาพตอนแรกที่เรามากับตอนนี้มันต่างกันแล้ว ต่างกันจากหน้ามือเป็นหลังมือ นะครับ เราก็
น้องเขามีความสุขขึ้นเนาะแต่ก่อน
เราก็ดีใจเนาะ ที่เห็นภาพ มันเขาเรียกว่าการใช้ชีวิตน่ะมันดีขึ้น
พวกเราก็มีความสุขตามไปด้วยเนาะ พวกเราก็ได้แบบนี้ได้ เห็น น้องมีความสุขเราก็มีความสุขใช่ไหมล่ะ คนที่เราได้รับก็ไม่มีมากมายนอกจากรายได้เล็กน้อยแล้วก็เห็น น้องเขามีความสุขแล้วก็โอเคใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะครับที่มัน ไม่ใช่เรื่องหาง่ายๆนะ โอกาสทำมันก็มีแต่มันทำยากอ่ะ นะครับผม
ก็
ใช่
เนาะตามนั้นครับ
โอเค
มัน
ให้ดูปืนนะวันนี้นะ
มัน8 นาทีหรือยัง
7อยู่
แล้ว7อยู่ผมจะพูดอะไร
เลย3 นาที
อ่ะกัปตันพูดอะไรสักหน่อย
ใช่วันนี้ก็
ช่วยกันหน่อย
ถือว่าเป็นโอกาสดีแวะมาเยี่ยมน้องๆด้วยหลังจากที่เราส่งมอบไปก็หลายวันแล้วเนาะ นะครับก็ไม่มีโอกาสได้เข้ามาเลย วันนี้ก็มาเห็นก็ดีใจเนาะสภาพความเป็นอยู่ก็เหมือนเดิมตอนที่เราส่งมอบวันนั้นเลยแทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะทุกอย่างก็ยังคงปกตินะฮะรักษาดีมากนะ
เท่าที่ผมเดินเช็คดูพวกประตูพวกข้าวของอะไรต่างๆไม่มีอันไหนชำรุด
ใช่
นะก็คือสมบูรณ์แบบอยู่เหมือนเดิมอยู่ นะครับประตูก็ไม่มีตกไม่มีแบบล็อกไม่ได้อะไรได้หมดเลย
เดี๋ยวเราถามคุณยายร้านเจ้าเปลี่ยนแปลงจากเดิมป่ะ
ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น
หลังจากที่บ้านใหม่เปลี่ยนแปลงจาก
อะไรกับเซียลเนาะ
อ๋อ
ประตู
แต่ก่อนที่ว่าร้านบ่ค่อยคุยบ่ค่อยจาแต่ก่อนบ่
ตอนนี้ก็ คุยขึ้นแล้วบ่
อ๋อ
เนี่ยท่านก็
จากรู้อยากพูดอยากคุยแล้วตอนนี้นะครับผม
ยังไงก็ขอบพระคุณเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับอีกครั้งหนึ่ง
คุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆครับผม
เมตตานะครับครอบครัวของน้องๆแล้วก็ให้พวกเราได้เป็นสะพานบุญเนาะนำของมาแจกให้กับน้องๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
รอครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ใช่ครับผมก็ฝากไว้ตรงนี้นะทุกท่านสวัสดีครับ
นี่นะปะ
ใช่ เฮ้ยไม่ใช่ปิด เยี่ยมมากเลยโกโกไลท์
เอาเครื่องนั้นมา